โห ตัวอย่างนี้เหรอ ดูดิพอหั่นขายน่ะ พอเข้าเหลือเกิน
ก็ประมาณนี้แหละ
โอ้หั่นมือหั่น
ก็พอดีแหละมันไม่เลยเกิน
พอ มันปลาหมึกยักษ์ชัดๆโอ้โหเด้งดึงเด้งดึงเด้ง น้ำแตกลวกเลย นี่เขาเอิ้นว่ากินข้าเขียง โอ้โหดิ ตากล้องตัดคนเริ่มเลย แต่แบบนี้ นี่ ตุ้ยแบบนี้ แบบนี้ดู มาลุย ผักสลัดแก้ว ผักปลอดสารพิษ อันนี้ส่วนยายแหวงเนี่ย ครับทุกคน วันนี้ ได้ปลาหมึกมา เราจะมาทำการล้างนะครับทุกคน ล้างน้ำปลามา เรามาทำการ ล้างน้ำคาวมันออกทุกคน วิธีการล้างนะ ดูจ้ะ ใหญ่อะ ดูดิ โอ้โห เท่ากับนี่ ตัวพันนี่ไง นี่ตัวโคตรใหญ่เลย ปลาหมึกกระดองทุกคน เราจะมาทำการล้างด้วยกันเลยมา ไหนล่ะเกลือผมอะ ใส่เกลือสัก เห็นเขาบอกว่า ดูจากไอ ช่องทางนั้นว่าให้ใส่เกลือสักประมาณ1ห่อก็พอแล้ว ใส่เยอะเดี๋ยวมันเค็ม แล้วก็ทำไงนะ โคเลโคเล ใช่ไหมเนี่ย คนไปแบบนี้สักประมาณ 5 ถึง 10 นาที เลือดเป็นฟองแล้ว ล้างเมือกออก หมึกมันจะเด้งนะ หลายคนทำได้
ไม่
เห็นหัว
เห็นอะไรเลย
ดูป่ะ มันเริ่มฟองออกแล้วนะ ใส่ ล้างสองน้ำได้ไหม เนาะ ลองหน่อยดิ น้ำก็น้ำทั่วไปน้ำมันน้ำมันเรา
มันกระเด็น
เกลือ2 ถุง
มันกระเด็น
อ๋อนะ ล้างน้ำเกลือเสร็จก็ไปล้างน้ำเปล่าสัก3 น้ำ นี่ครับ อันนี้เรา ล้างทำความสะอาดเกลือด้วยเกลือแล้วเมื่อกี้เราต้องมาล้าง ด้วยน้ำเปล่าอีกสักประมาณ 2-3 น้ำนะครับ เพื่อ ไม่ให้มันเค็ม นี่โอ้โห เริ่มเด้งๆอยู่นะ นี่ถ้าเราจะเอาตาออกก็เอาได้นะ อันนี้คือน้ำแรกครับ พอน้ำที่หนึ่ง นี่ครับอันนี้เป็นน้ำที่สองนะทุกคนน้ำที่สองก็ล้างแบบธรรมดานี่แหละ ล้างทุกซอกทุกมุมเลย สองสามน้ำก็แล้วแต่เราครับผม บางคนก็จะล้างประมาณ สองน้ำพอดี สองน้ำก็พอละ สองเราใส่หม้อนี้ หม้อแล้ว หลังจากที่เอาตาออกแล้ว ขุดใหญ่ สองน้ำแล้วทุกคน พอ มา นี่ครับ มาหั่นกันทุกคนทีเนี้ย หลังจากที่เราล้างมาแล้วสองน้ำ สองน้ำพอแล้ว มาหั่น หั่นก็ตามใจชอบเลยนะ ชอบชิ้นใหญ่ชิ้นเล็กเอ้ยชิ้นนะ ชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ตามใจเราเลย วันนี้ทุกคนก็หั่นพอประมาณ นี่เขาว่าตรงนี้อร่อย เนี่ยตรงเนี้ย มันจะเป็นกรึบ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 นะ โอ้มีดไหม นี่ตรงเนี้ย เขาเอิ้นว่ากระดูก คอ กรึบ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 เลยแหละ อันนี้ก็หั่นตามใจเรานะครับ เพราะว่าเราทำกินเอง ไหว ชิ้นใหญ่ๆไปเลยนะ เราก็หั่นไปเรื่อยๆนะคุณ เดี๋ยวเราจะหั่นให้หมดก่อน มาดูหั่นใกล้ๆเดี๋ยวไม่ช่าง ไม่ได้นี่ หั่นชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ก็แล้วแต่ขึ้นอยู่กับเราชอบนะครับ ความชอบของเรา ใส่ไปประมาณนี้ ยืด นี่มาอยู่ใกล้ช่าง ตากล้องมานี่ มาดูตอนหั่นใกล้ๆนี่ แล้วนี่วิธีเลาะเอากระดูกคอมันออกนะ ตรงเนี้ยมันจะขายได้แพงนะครับ ปุ่นเดียว บ้านพ่อค้า มีการซอย โอ้โห ดูนี่ดิ ดูตัวนี้ดิ ตัวนี้เราต้องซอยไหมเนี่ย
ไม่
ฮะ
เอาไว้ทีหลัง
เอาไปเป็นตัวเลยนะ ย่างมันจะสุกไหมเนี่ย
สุก
ตัดหนวดเราก่อนนะ เท่าๆกัน หนวดยักษ์ เดี๋ยว
อันนี้เสร็จคือคัดเลยเหรอ
อันนี้เป็น เราต้องเลาะเอากระดูกคอตรงเนี้ย ความอร่อยอยู่ตรงนี้ อู้ เสียงธนูอะ เสียงธนูว่าวใคร เราหั่นชิ้นเล็ก ชิ้นใหญ่ผสมคลุกเคล้ากันไปนะทุกคน ก็ใหญ่บ้าง เล็กบ้างนะครับ เราทำกินเอง มาเสียบไม้ เราต้องเสียบอันนี้ก่อนนะ เมื่อกี้เราเอาอะไรนะ เอ็นคอ ส่วนที่มันแพงนะครับ ถ้าเสียบไม้ละ 10 บาท มันจะได้กี่ไม้ มาทดลองดูก่อน โอ้โห อันนี้ทำกินเองนะ ก็จะ
ไม่ไม้ละ10 บาทไม่ได้เยอะขนาดนี้หรอก
ฮะ ใช่ไหม
อันนี้น่าจะไม้20อะ
ไม่ได้20 บาทมันขายยากทุกคน10 บาทพอดี
10 บาทไม่ได้เยอะขนาดนี้หรอก
ฮะ
10 บาทมันน้อยกว่านี้
อันนี้เราทำกินเองไง อันนี้เป็น คอนะ เอ้ยกระดูกนะ ใช่ไหมเขาเรียกว่าอะไร
หมาหอน
มือไม้นะพี่น้อง แทงมาเข้า10 บาทนี้โอ้โหขาดทุนตายเลยนี่ของเราทำกินเองครับ นี่ครับทุกคนมาใกล้ๆมาใกล้ทุกคน โอ้โห ตัวใหญ่จริง ดู ปลาหมึกกระดองยักษ์ มา ย่างทั้งตัวเลยครับทุกคน ฝั่งไหนลงก่อน ฝั่งนี้เหรอ โอ้โห ตัวเริ่ม อันนี้เป็นน้ำหมักสูตรหมักของบ่าวนิพนธ์ทำเอง มันจะเป็นแบบไหนทุกคน มาลุ้นมาลุ้นมาลุ้น ตัวมันโคตรใหญ่ เริ่มเทิมเลย เต็มเตาย่างเลย ต้องไฟมันต้องแรงๆนะ ย่างหมึกอะ ย่างหมึกนี่เขาบอกว่าต้องไฟแรงๆสุดยอดครับโอ้โห หมึกกระดอง สุดยากนะเนี่ย ตัวเดียวนี้อิ่มทั้งอำเภอ ใช่ไหม เรามาลุ้นกันว่ามันจะสุกไหม ก้มลงอีกทีไม่เห็น
เห็นทำไมมันจะไม่เห็นน่ะ
แบบนี้แหละ
ก็เห็นอยู่
เอา หัวถึงตัวเลขไหม
ไม่ถึง
นี่แหละ
มันต้องเอา 0.5
ไม่ต้อง มันไกลเกินวันนั้นน่ะ ถ่ายไป ไกลมากเลย
ตรงไหน
วันนี้กินหอยแครงอ่ะ
เอ้าก็คุณบอกให้เอา 0.5 ก็เรื่องของคุณสิ
โอ้โห ใหม่ก้อนสุกเหรอ โอ้โหตัวใหญ่มากเลย นี่เริ่มเทิม โอ้โห
คุณกดแล้วคุณกดอีก
นี่ ดูดิ มาตัวแบบนี้เลยทุกคนโอ้โหเพราะน้ำจิ้มซีฟู้ดรสเด็ดนะเนี่ย นี่น้ำจิ้มทำเอง
ว่าไม่
โอ้ ตัวใหญ่มาก จะพึ่งพีกเอาไว้แบบเมื่อกี้นะไม่ใช่ทางนี้มันยังไม่สุก จะพลิกดูหลาย ลูกพี่คอย ตัวใหญ่จริงนะ บอกเลยว่าตัวนี้1 กิโลนะครับเนี่ยหมึกกระดองยักษ์ ตัวเดียวนะจัดไป1 กิโลนะครับเนี่ย โอ้โหตัวโคตรใหญ่ เขาหั่น แบบเขาหั่นขายนะ พอเขาเหลือเกิน
ก็ประมาณนี้แหละ
ใกล้ๆมาอีกเข้ามาใกล้ ใกล้พอแล้ว อีกเข้ามาอีก โอ้หั่นมือหั่นพอเข้าไปลึกเกิน
ก็พอดีแหละมันไม่ได้เกิน
พอก่อน ให้มันสวดออกเฉยๆพอ โอ้โห ตัดออกมาแล้วก็จะเป็นลักษณะนี้ทุกคน เป็นปลาหมึกยักษ์ชัดๆ มาดูกันมาดูกัน เฮ้ย กันเลยดิ มาทั้งต้นแบบนี้เลยผักไอมาจากสวนยายขอด สวนยายขอดมาโอ้โห เริ่มเลยน้ำจิ้มน้ำจิ้ม โอ้โหตัวใหญ่มากดูสิ ดูดิพันโอ้โหเด้งดึงเด้งดึงเด้งดึง น้ำแตกลวกเลย นี่แหละเขาเอิ้นว่ากินค้าเขียง โอ้โหดิ ตากล้องตัดคนเริ่มเลย แต่แบบนี้ นี่เขาเอิ้นปลาหมึกยังฮะปลาหมึกกระดองป่ะครับ FC มาเด้อมาเด้อมาเด้อ ตัวใหญ่ครับนี่เนี่ย กินเจนนี่มาได้เจนนี่ สาวเจนนี่กินข้าวอยู่ นี่กินก๋วยเตี๋ยวอยู่กินก๋วยเตี๋ยว
No no อันนี้ไม่ต้องหั่น
แม่เดี๋ยวจับดูเฉย
หนูจะกินอยู่อันนี้
นี่ให้ตากล้องเหรอ ตากล้องกินแบบนี้เอาบางๆทีแต่มัน
ไม่เป็นไร
นี่ เพีย
อันใหม่เลย
กินเท่านี้ก่อนเนี่ย ดู ว้าว มาเบิ่งน้ำจิ้มเขาดิล่ะ น้ำจิ้มตำเองมา นี่ ตุ้ยแบบนี้ แบบนี้ดู มาลุย ตามด้วย ผักสลัดแก้ว ผักปลอดสารพิษ อันนี้ส่วนยายแหวงเนี่ย ผักปลอดสารพิษ ปลูกเอง ขาดข้าวเหนียววะ มันต้องกินร้อนๆ เดี๋ยวเรามีแบบ เสียบไม้อีกยังไม่ย่างนะ แต่ก็ไม่สนใจคนกินเลย ไม่ใกล้ไง อู้แซ่บ อู้ลืม หยิบน้ำก่อน มาดิ สาวเกนมาสวัสดีค่ะ FC ก่อน นี่ บังมาก่อนแล้วก็มาดูนี่ ตุยแบบนี้ ใกล้ไหมใกล้นี่ โอ้โห
3 นาทีแล้วนะ 4 นาทีพอ หิวข้าวแล้ว
ผักโขดน้ำอ่ะ บ้าน FC เอิ้นผักยังครับเนี่ย บ้านบ่าวนิพลเอิ้นผักสะแก้วใช่หรือไม่ อันนี้เบี้ยผักมาจากของยาขอด แม่บ่าวนิพลเองนี่แหละ พอดีเอามาให้ป้าเพิ่นปลูก งามงาม ตัวใส่เป็นเนี่ย
4:30แล้วนะ
ตากล้องใช่ไหม
เดี๋ยวเราจบก่อน
เดี๋ยว
พอแล้วก็จะกินไม่หมดไม่หมดจะกินไม่หมดก็จะกินไม่หมด
ขอชิมหนวดเลยนะ หนวดหนึ่ง กินแบบนี้ ไม่แค่นี่ ว้าวใกล้เกิน ผักนี่ก็กรอบครับ น้ำจิ้มตำเองแซ่บ
6 นาทีแล้ว พอยังพอยังพอยัง
สดเอาเลย ผักกรอบๆ ความแซ่บมันอยู่นี่ครับ เดี๋ยวเราต้องเอาออก อันนี้เป็นอะไรนะ กระดูกคอ เดี๋ยวไปย่างอีก มานี่ มานี่ ย่างเลย ไฟร้อนๆ อื้อหือ อื้อหือ นะ ตากล้องอดไม่ไหวแล้ว คำนี้เพื่อ FC ทุกคนมา นี่ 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 คือแบบนี้ อื้อหือ อื้อหือ เยี่ยม โคตรแซ่บเลยทุกคน เอาครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ก่อนทุกคน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยครับผม ในช่อง YouTube บ่าวนิพลพากินพาเที่ยว แล้วก็ในแฟนเพจ Facebook ครับผม คลิปนี้บ่าวนิพลขอตัวลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ